นี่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  ปลอไปลี
ไปหาไปแล่ไปพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนำบ่ ยังออก นางว่าอีแม่เจ้าบ่ถือเสียมบ่บ่ว่ะ เอาอีกก็พ่อแหละ
เก็บแล้วอันเอาใบตองมาห้อย หุบใบตองมาห้อย เอามาจัง
เตะไต่ได้คมนี่มาเออพดเอาบ่
นั่นแหละ
ออกล่าพี่น้องไอ้มัน รองเท้าบูท ไปกับพ่อแม่
จ้าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ กลางเว้นก็ไปกลางคืนก็ไปนะ
สิงเนี่ย
ทำหลัง
นี่พี่น้องสุดไก่ สบายดีพี่น้องสบายดีเถื่อด้วยครับ
ไปประมาณคืนเนี่ยมันหนาว
คือพาพี่น้องไปล่า ฟู
ได้บ่ได้ก็ต้องไปมันหอม
อีพ่อพี่น้องนะ
บ่าวแม็กไปก่อนนะบ่าวแม็ก ไปคอยใด
อืม ไปเบิดเทือนพี่น้องอยู่เทือนแต่เสานางวันนี้ เข้าป่าแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เข้าป่าเฮ็ดอะไรแบบนี้เข้าป่าย่าง
เอาเตียงด้วยค่ะ
มาหาพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะยันว่า พี่น้องเบิ่งเบื่อ ในเมืองเนาะก็เลย มาอยู่แถวมันนอกมันนาเฮาบัดนี้ ก็อยู่แบบได้ดอกพี่น้องเอ้ย ไก่ก็บ่เคยเห็นดอก ไก่บ่เคยเงี้ยงดอกมาหาตอนเช้าเคยมาหาหาอยู่ นี่พี่น้องเห็นบ่เห็ดพี่น้อง อืม
เฮ็ดละโง่พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ที่มันอันนั้นแหละยังกัดการมันนี่
อืม
ดอกง่าย มันสิขาวไหมรู้แล้วเห็นมันใบตอง ส่วนนั้นมันสิเห็น ดอกเห็ดละโง่มันสีขาวเนาะแต่เห็ดอันอื่นดอกมันบ่ขาวได้เห็นแต่ตีนมันนะขาว
อืม
คันคือบักชิง นี่นี่มันก็ได้เบิ่งน่ะ
มันเห็นง่ายบ่
เออมันเห็นไว้ไว้มันน่ะ
มันมานเนาะ ตามดี
นี่เฮ็ด นี่เฮ็ดนี่ขนาดนี้ อันนี้นะคะ
นี่พี่น้องเห็นอีกแล้วอันดอกนี่ สมุนไปอ่ะ เฮ็ดย่างแหม
อืมเฮ็ดหยังก็มันสิเห็นขาวบ่ได้
เฮ็ดย่างพี่น้อง
มันเฮ็ดสมาธิมันออกนำเอง
อืม
มันขาวเห็น
เฮ็ดก่อพี่น้องไง
อืม
ดอกเถาเลยเนาะบานเลย
อืม
อีพ่อได้เห็นอยู่บ่อีพ่อได้อยู่บ่ นี่ แม่นบ่วะ ขาวๆนี่ แม่นเลยแม่
อืม มันสิตอบแสงไฟดอก เฮ็ดหยังเป็นเฮ็ดก่อ เฮ็ดก่อขาว โอ้ย น้อยแหละ เฮ็ดก่อขาวตัวนี้
อืม
ดอกดำๆน่ะมันก็เห็นเห็นจริงนะ นี่นะเอาน่ะ โอ้ยมันบ่เห็น
แม่นบ่มันเฮ็ดหยังวะนี่
เฮ็ดเสร็จแล้ว
เฮ็ดหยังแม่นี่ เฮ็ดเพิ่งอะ
เฮ็ดเสร็จแล้ว แม่ยางมาเบิ่งหม้องแม่เก็บเห็ดปวกดอกหนึ่ง
จะเฮ็ดเพิ่งให้พี่เบื่อพี่น้องนี่ ว่าแม่
โอ้ย แมงไหม้บ่ต้องยันเป็นเห็ดผีเบื่อ
เนาะ
อื้อ
<laughs>
แมงไหม้บ่ต้องเด้อ
อืม ทิ้งซะ แมงไม้อันกินจังแมงไม้อันนั้นจังเป็นให้กินเนาะ
อืม
ได้ฮะ
อืม อืมเห็ดตางัว มันสิออกเป็นหมู่เป็นจุ่มได้นี่นะ
เนาะ
เบิ่งดู
ตัวเฮาบ่จักเจ้านี่ <laughs> มันยุบซะ
เฮ็ดอันนี้มันออกเป็นจุ่มนะ แต่มันยังเห็นจักดอกเด้อ เฮ็ดแต่เหมาะตาเฮาบ่ดีบ่ได้เห็นเด้อ ตาบ่เห็นหุ่ง บักซิงน่ะมันตาดี มันยังแป้งแป้งมันมันออกมา มันได้ดอก
ใช่
เฮ็ดนะ
เห็นยัง
เอ้ยเฮ็ดยัง
ปลายังน่ะ กบบ่ขี้ขากวะ กบใหญ่ไหม กบ
มันได้ดอกมัน เฮ็ดก่อครับ ตั้งเขาบอกอยู่ไม่ใช่โกบมือ
นี่
โอ้ย หญ้าคันขะก็สิว่ากบ เฮ็ดก่อจะมาจู้จะบูอยู่นี่น่ะ
ใส่ก่อน
โอ้ยไข่โพดมันจะจับค่ะ นี่
อืมเห็ดก่อแดง
อืม นี่แหละมันอยู่ จูมจะบูในงาม
แกงพิเศษเนาะแซมนี่ดอกทัน
โอ้มันออกอีกมันจะดอกเป็นเกมเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งอันเต็ม
เก็บเห็ดปวกเช้าคืน
นี่มันไม่ใช่ของ
อืม
มันไม่ใช่ แต่พอไม่อยู่ เฮ็ดก่อที่
ยังมีอยู่เหรอ เนี่ยในกำมือนะ
เออเอาไปเสียมาใส่ตะกร้าน้ำ เฮ็ดก่อว่ามัน นี่นะเยอะซ้ายมาเก็บก็คือเอาเก็บ น้ำตาลหนึ่ง
เอาเลย เฮ็ดยังไง เฮ็ดเอ็มร้อยห้าสิบ กินบ่ว่าจะเถื่อได้เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดเอ็มร้อยห้าสิบนี่ ลำหัวพี่น้อง อะไรคือเลิกกูเก่าวะหัว คือเลิกไว้นี่วะ เรื่องกว้างอ่ะวะ อ๋อจุจีแม่ จุจีกับลายนี่
เอาไปดู เฮ็ดหมุนเบิด
จี่พี่น้อง จี่ขี้ควายขี้งัว
อ้าโธ่
นี่กินได้เลยพี่น้องอันนี้
มาเป็นตะขาบแค่อันนี้อ้าหมากอลี
อืม อืม
ป้าดอยากได้กระปุกมาเอาดิเนาะ
อืม
มันบ่มีแนวใส่คันมีแนวใส่ อ้าวขวดเอ็มร้อยมันสิใส่นี่
โอ้เต็มขวดหน่อยจัง
ตาย เฮ้ยบ่เห็นขวดกระปุกยางหนูเฮ้ยเพื่อน
เดี๋ยวเขาจะจี่พี่น้องไป จี่กันมากเลยพี่น้องหลายหลาย
หมากอลี บ่มีขวดยาง
มีขวดน้ำเขาถิ่มไว้แถวนี้บ่พอ
อืม บ่เคยเห็น
ไงหัวมันตีนจังนะ จุดจี่ เต็มหน่อยบ่ได้หรอก ลงมาลำหวยพี่น้อง ขึ้นมาพังหวยนี่แหละขึ้นได้บ่นี่
ได้
สั้นแท้
นี่นะ
ขึ้นมาพังหวยสั้นอย่าตดเด้
โต๊ดออกมันบีบแต่
<laughs> ผู้ยางกำลังแล้วมันสิ มันจะงายท้องเนาะ
ดอกมันจะคืออยู่อัน อันนี้คือว่า
เลือกบ่
ไปค่าน้ำ เออ จูม
อืม ไหนได้บ่โอ้กระตาหนึ่งเลย
บ่เห็นเฮ็ดบ่เฮียงบ่เฮ็ดบ่เป็นบ่
อืม บ่เคยเยี่ยงเนาะครั้งแรกในชีวิตนะพี่น้องนี่ พี่เมียบ่เคยเห็นเฮ็ดบ่บ่เคยเยี่ยงเฮ็ดบ่ซัก บ่เคยอีหลีเนาะพี่น้อง อยู่บ้านนอกบ้านนาก็จริงเนาะ แต่เคยได้ไปหาเอาเนาะยามมื้อเช้านะตื่นแต่เช้าแต่น้อย เคยไปหาอยู่แล้วก็ยามแลง
สมัยนี้ฮะ หายามเช้าบ่ได้กินแล้ว ไปที่ผัดบ่มีโคมเนาะ นี่ละนิดละหน่อยใช้ถึงจะเงี้ยนถึงไปที่
กี่ใส่หยังไฟกระบอง
เออใส่กระบองใส่ตะเกียง แต่ว่า
มันบ่มีโคมเนาะตะกี้เนาะ
ผู้ได้ได้ใส่กับตะเกียงก็ว่ารู้แล้ว
อืม
ผู้ได้ได้ใส่โคมแห่งรู้ขึ้นไปอีก อืม
รู้แน่บ่พี่น้องบ่คือแบบว่าตะเกียงเนาะมันใส่น้ำมันเราต้องซื้อน้ำมัน คือครอบครัวนี่ใส่กระบอง บ่ได้ใส่น้ำมันตะกี้เนาะ
แม่น
เขี่ยเอาเขี่ยกระบองปักปัก
กระบอง
มันกระบองเขาบัด ไปเก็บเอาอีกแล้วแถวต้นย่างแถวต้นกุ้งพี่น้องเก็บขี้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 ตกขี้ย่างเนาะ เอามาห่อใส่ใบตอง เอามาดังมาจูดให้มันลุก
เฮ็ดแล้ว
บ่เห็นยังเลยไก่มีแต่อีแม่เห็นพี่น้อง ขึ้นไปนี่เป็นทงหน้าพี่น้องนะ ทงหน้า ทงหน้ามูลอีแม่เนาะ นี่โกนหวยลงมาโกนหวย เอ้อเห็นปลาอยู่ ปลายังนี่ คือปลาแดง ปลายังพี่น้องนี่ สองตัว ปลาสามไม่คั่ว
ดอนตอนไหนเก็บม่วนม่วนคือ
นอนเลย มันคืนนี้
ก็ฝากว่า ทิ้งเถอะ น่ะมันทั้งนี้เนี่ยปลามัน
เออ ปลูกมันน้ำบ่นี่ เออ
ปลูกมันถังถังละปลูกถั่วแป้ง
เออ
อือ นี่ถัง แม่ไม่เชียงเอาจองมือหากระไดเวิร์ก
อืม โอ้ดูเห็ดหัวดิเนาะเจ้า
อืม มันสิเห็ดต่ออีกลงไป สิปลูกกล้วย สิกล้วยมาปลูก เฮ็ดบ่
อืมเห็ดอะไร
เฮ็ดมื้อ
ดอกใหญ่แท้ เห็ดก่อไง
มันเฮ็ดหาบ่ เฮ็ดหาได้ดอกน้อย
เห็นบ่ เออ ดอกที่เหลืองนี่ไง
ๆเฮ็ดหาดอกที่เดียว ให้อีร้อยมันว่าโอ้เต็มตามันก็ว่าเราเลยนี่ดอกเดียว ลูกอีมัด
แม่ นี่นี่ สองดอก เฮ็ดยัง
เฮ็ดหา
อือ
เฮ็ดหัว อ่ะเอาขี้แกะออกให้พี่น้องเบิ่งดู เฮ็ดหาบ
มีพี่น้องคันมีแมงกินเนาะ เอ่อคือเฮ็ดกินได้พี่น้อง บ่เบื่อ
กินได้ก็บ่เบื่อ
เออบ่งกินแมงกินเนาะ
คนกินได้
นอนกินได้
นี่เด็กคนก็กินได้
คือแบบมันปลอดสารพิษนะว่าไงเนาะ
นี่มันวิแนวนี้นะแม่นแหละ
อืม คันเฮ็ดแบบงามๆบ่มีแนวต้องนะโอ้ย กินบ่ได้พี่น้อง แม่งว่านะ เฮ็ดหยังตัวน่ะเฮ็ดหยัง
เฮ็ดย่าง
อ่ะพี่น้องวีคือกันนี่ก็ได้
วิคันเฮ็ดคน กินแมงไม้กินเลย
ผู้ไม่เห็นดอกนะผู้เห็นบ่นะ
อืม
งานตาเขาดีแล้ว
เห็นแล้ว
โอ้เห็นอีกแล้ว เห็ดย่าง เห็ดย่างไหม น่ะเบิ่งนะเขาเนี่ย
โอ้ยมันบ่แม่นอันเฮ็ดก่อ
ไอ้กอบอ่ะ
อืมเฮ็ดก่อขาว
ให้ได้ไหมดอกนะ
ใช่
โอ้ยตาเขาดีเลยบัดนี้ นี่นี่
เออ คนนี้ก็เฮ็ดย่าง
เห็ดย่างบ่นะ
อืม ตาเขาดีเลย
เออมาแล้วปูปูเห็นแต่ก้านนี่ใบตองใหญ่นะ
เออแม่นเป็นจั่งซั้น
เอออ่า
เริ่มแล้วเด้เริ่มเป็นแล้วจ้ะ
อืม อืม
แม่บ่เห็นแล้วบัด เออเฮ็ดอันคือเก่า เฮ็ดหา
เริ่มเห็นแล้วอ่ะนี่ เริ่มมานแล้ว
แม่เลี้ยวเห็นแล้ว
ดูไหมดูดิ เห็นนี่แล้ว น้อง
คือดอกใหญ่แท้ตัวนี้
ดอกใหญ่เท่านี้
มันเฒ่าแล้วบ่
มันเฒ่าแล้ว
โอ้ ดอกใหญ่แท้ก็คนหาอยู่เบิดมื้อได้
อืม
กลางเว็นน่ะก็ได้
ตาดีดีแบบนี้ ในช่วงเวลานี้เนาะ มึงใช้มันสำเบาไก่หรอ <laughs> ใช่ไหม
นี่ดิ นี่นี่
อืมก่อนเนาะ
เฮ็ดก่อนเนาะ มันสิเป็นดอก ก่อเฮ็ดก่อ
เฮ้ย พอพอห้องดีป่ะ ใช่ เออพี่น้องเห็นบ่ มาไง ขาวๆพี่น้อง มาตั้ง
ที่บ่เห็นแม่ นี่มันพูดแม่อีแม่
เออมีเห็นเบิดเลยนี่ อ๋อ ลายเลย
โอ้ยตื่นเต้นเฮ้ย
ลายลายลาย
ค่ะค่ะ
อ้า
โอ้ยคือบริถือเสียมบาด
นี่บ่วงนะแม่นี่ดิ
นี่นี่นี่ แม่สิบ่เหยียบบ่แม่ตาก็ดี
นี่ไง
เด้
อ้า พี่ก็มี
บ่แม่นแม่เหยียบ
นี่นี่
เหยียบไว้ด้วย
นี่นี่นี่
นี่นะ
จุบุ
นี่แม่นเบิดเลยนี่ ก็ก็ก็
เรื่องตายไปเลย
นี่
อืม ก้านใหญ่อยู่แม่
โอ้ยพระเจ้าก็มีเฮ้ยเจ้าคือบ่พระจีบเลยเฮ้ย
เอาผ้าแล้วพ่อเอาผ้าเอาจิ้มแล้วพ่อ
เออเพิ่นสิเอาให้มึงบ่จักมาอันน่ะ
เนาะจิ้มรถเฮาบ่ได้ถือคาตั้งกล้องมา
มันสิเป็นผู้อันนี้เอาบ่
อืม เฮาสิคนถ่ายคลิปให้
โอ้อยู่แถวใดอีกเดี๋ยวมาคือซอยลอยอยู่
อือนั่นน่ะ
หันดิโอ้ตาแม่บ่เห็น
เฮ้ย
เดี๋ยวมาคือว่าซอยลอยโอ้ยนี่แหละ
นี่แม่ตัวนี้กะ
ฮะ
ผู้ทางอีโพผมก็มีผู้
ใส่สัตว์ตัวใด
นี่นี่หน่อยนี่ นี่มันมองไฟโคมเฮานะ
เออ แน่นี่แหละเฮาเลียวมาไกลตัวขาวเมียมิอยู่ มาไกลแล้วมันบ่เห็น
นี่นี่นี่
เรื่องตายไปแล้ว
มื้ออื่นเช้ามื้ออื่นเช้านี่หมุนบ่ได้
ลายอยู่ใช่ไหมมื้ออื่นนี่ มื้ออื่นนี่คือลายนี่มื้อ
โอ้ยมื้ออื่นเช้านี่แม่ก็ลุกมาแต่นอนแม่ก็มาอีกแล้ว เฮ้ยอย่าเก็บให้อันนั้นเด้อเฮ้ย อย่าเก็บให้เขาเจ้าเห็นอันอันนั้นเด้อ
นี่ เอาจะลงคลิปมื้ออื่นซะ <laughs> ลงคลิปมื้อนี้นั่นตายแล้วนะผมยาวหนุ่มท่าน คนบ้านเฮาก็เบิ่งคลิปลายอยู่นะ นี่แม่ไปเหยียบด้วยนี่ลายเลย นี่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 
เออ แม่บ่เห็น
นี่นี่
นี่ล่ะเฮ็ดฮักแล้ว
เออ
เฮ็ดฮักแล้วหำเด้อ
มาข่าวจุสุรอนอยู่ในทางพอแล้วแม่
เออ เพิ่นร้อนแล้วเลี้ยวไปไกล ไปไกลแล้วแม่ผัดบ่เห็น อ้าวไปเฮ็ดฮักเลยนี่ เห็นบ่ เอามีดเขี่ยมันบ่เห็นมัน
คลิปนี้สิยาวเด้อพี่น้องไปเด้อมาพ่อเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
มีปวกกำลังแตกดิน
โหแม่นะ
ดอกนะน้อยๆ
เอออื่นแล้วแม่เจ้าออกมาก็
เออ พอดียังวะ
ท่านเจ้าสิทันเขา
ท่านก็ได้
ห้องดังดูเถอะก็เจ้าอีกนิน
บ่ได้ได้
อันนี้แม่เนี่ย ฮะสองดอกนะเออ
เราดังบ่ได้เพิ่นสิได้ยินนำเพิ่นสิได้ยินนำ ว่าเพิ่นสิเก็บอยู่ในไสว่าซะ เขาเจ้ามาบ่ได้ทันเด้อพี่น้องเอ้ย
เก็บได้ไหมขี้ดื้อมึง
ตาดีกว่า
อ๋อ มันจะเหยียบเพชรด้วยนะ
เขาเจ้าตาดีกว่าได้นะ
สี่ตีนมึงน่ะ
โอ้ย ขาขนาด หากขึ้นมา
เสียดายแต่บ่หมู่ใหญ่เนาะ
ง่าย ง่ายอยู่ดอกสั่นค่ะแต่มันบ่ทันพ้นขึ้นมา มื้ออื่นนี่ว้าย โอ้ยนั่นน่ะเห็ดหักละฮะ
อืม
ตาบ่เห็นมันนะ มีแต่ใส่มืองม บัดซิงบ่แจ๊กงมหยัง โอ้ยตาบ่เห็นหุ่ง บัดเรื่องมากคือขาวสอยลอยอยู่บัดมาใกล้บ่เห็น พอมึงเห็นกับขาเขียกันว่าสิหักเบิด
อืมบ่เห็น
นี่แม่นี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 ่
เออ
ตั้งเลยมา
เอาเอาออกให้พี่น้องเบิ่งนำ นี่น่ะอีกสองก็ถึง
อืม อืมเนี่ยปลอไปเลย
เออ ไปหาไปแล่ไปพี่น้องเอ้ย
ปลอไปเลย
เอาให้เพิ่นเบิ่งนำเด้อมันอยู่แบบด้านหน้าเขี่ยไปเขี่ยมาพี่น้องเอ้ยตั้งคือสอยลอย มันบ่ทันขึ้นมาแต่พ้นดิน
อืม นี่ดีเห็นผู้พ่อนิดหน่อยเดียวนี่
อืม ขี้ดื้อมึงก็สิเก็บนำบ่
เอาไหม
ยับออก อีนางว่าอีแม่เจ้าบ่ถือเสียมบ่บ่ว่ะ เอางี้ก็พอแหละ ไป
เก็บแล้วอันเอาใบตองมาห้อย หุบใบตองมาห้อย มันจังเสียน
อื่นเขาก็บ่
มืออื่นขึ้นมันขึ้นอย่างเสียนั่น เขาจังสิบ่เห็นมันขึ้น มันแปลนนั่นจะเขี่ยไปเลย เอ้า เก็บมาห้อยเลยพี่น้อง
ยังบ่ได้เละเด้อ เพิ่นยังเก็บอยู่ สิถมอันนี้ไว้
หือทมมาลีบาทนี่
โอ้มันได้ขี่กระสอบ เล่นเอามือ
ได้ขึ้นกระสอบบ่
ให้กระสอบขาดนี่นี่จะเฮ็ดปัวป่ะจ๊ะ เอาเฮ็ดอันเจ้าเฮ็ดเอาเฮ้ย
เราเอาแล้วเราเห็ดปวกได้เห็ดปวก
มันดอกดำบ่เจ้าบ่เห็นเจ้าก็เลยเหยียบ
มันได้ไหม นี่นะเห็ดก่อวะ เห็นอยู่
เห็น
นี่นะ
นี่บ่
เออนั่นแหละ
โอ้ใบตองปกน้องเอ้ย บ่อยากเห็นปานใดแล้วมัน
เออดอกงามเนาะ
ดอกตอนนั้นบ้านแม่ ความสวย
โอ้เขาเหยียบพี่น้อยหมุนมันเลยตัวนี้
มันถูกแท้
มีคนมาก่อนเฮาลีอันนี้เขาเหยียบนี่เฮ็ดดูนี่
เขาเหยียบเขาบ่เอาบ่ เขาบ่เห็น
เขาบ่เห็นเนาะ พี่น้องเห็นบ่ขาวๆตอบ เห็นง่ายได้พี่น้องเอ้ยเห็ดนี่ มันบ่ได้ยากนี่พี่น้องเอ้ยมันคนมา อยากให้เว้าโลดเรื่องขี้โม้นี่กับบ่ไก่ ด่ามาโลดพี่น้องเอ้ยเต็มที่โลดอยากด่าก็ ไผก็ขี้โม้ได้เนาะแต่ขี้โม้บ่เก่งเท่าไก่ดอก <laughs> ถั่วต้วม เห็นอีกเลย บ่มันสิไปไสเนาะนี่ ออกจากหมู่เห็ดปวกมันบ่เห็ดอันคอเห็ดโขกบาดเห็ด ย่างบาด แม่มันก็เห็นบาดนี้คนมันมานน่ะ คนสิสั่งก็ตอนนี้แหละตอนขี้โม้นี่แหละ สั่งก็สั่งซะเนาะ เอานัวหัวม่วนซื่อเนาะเว้าให้หัวบ่แม่นเว้าให้สั่ง นิสัยไก่ก็เป็นแบบนี้แหละ
จริงมันสิได้กว่าเฮาอยู่ บัดมันเมื่อยแท้ ยังอยู่ในที่อีกแล้วนะครับ พูดไป
เฮ็ดหยัง
จ้ะ เดี๋ยวเห็นแต่ดอก จ้ะ
มานี่เด้ เด็กอะเด้พี่น้องเอ้ย สิได้เมื่อได้อบัดนี้ พออยู่พอกินอยู่เนาะ ใครก็บ่มาอยู่เด้
นี่มาบาซิงกับไปโฮมใส่กระดาษลายกว่านี้อยู่ดอก
อืม เฮ็ดปวกเฮ็ดก่อเนาะสมกันสร้างกัน เดี๋ยวบอกสิ่งเมื่อย ให้กลับไปยังได้สิ่ง
ขกเนาะใช่แหวะอยู่นี่ เห็ดขกเนาะ น่ะเห็ดขก มันตีมันไป มันเตี้ยได้เห็ดขก
อืม
อันนี้ดอนเห็ดขกได้ เห็ดขกมันเตี้ย ไปตองใบเดียวกับพวกขก
พอไปเมื่อพอ เลิกแล้วพี่น้องสามสี่ทุ่มแล้วนี่
ไปเมื่อเฮ้ย
สำหรับพี่น้องที่มีเซเรล่าเพียงสามีนะพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกหมอสมบัติเนาะแล้วก็ขอบพระคุณความมานเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแห้งทุกคนทุกคนเนาะทุกหมอสมบัติเนาะพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง อัน
หาอยู่หากินตาม
มักแตงถั่วแม่ใหญ่นี่ก็ปานใดบัด
อืม หาอยู่หากินตามธรรมชาตินะพี่น้องเนาะ บ่เฮาเอาไปเนาะเฮาก็บ่ได้เห็นใครเดือดร้อนเนาะ แค่นั้นเฮาก็มีความสุขแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาบ่เบียดเบียนผู้อื่นเนาะ มีแต่เฮาให้ <coughs> เฮาให้ด้วยความเต็มใจให้ไปได้กะเฮามีความสุขเบิดเนาะ นี่เฮาสิมาให้อันแม่เฒ่าแบ่งมาให้แม่เฒ่ากินนำ
อืมมาให้ในดองแล้วจึงอยากมาหา
อืม อืม
กินได้อิ่มเลยนะกินมาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย กินมาหลายมื้อแล้วเฮ็ดออกนะนี่มันเป็น
ผู้ใดอยากมามา คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไก่สิไปหามาให้ ทำหาเห็ดธรรมชาติเนาะบ่ได้ซื้อได้แลก หาได้ก็ได้กินหาบ่ได้ก็บ่ได้กินเนาะ
อัน มันก็เกิดเป็นช่วงเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งสองมื้อไปแล้วห่วงเฮ้ยแล้วบานแล้วบัดนี้ เผาได้ เฮ็ดธรรมชาติเนาะ มันก็ไปตามธรรมชาติ
เสียงกบเสียงเขียดพี่น้องเอ้ยอ๋อแอดแอดแล้วมัน ลาแล้วพี่น้องบ๊ายบาย คุณไนท์ครับผม สวัสดีครับ